สวัสดีครับ วันนี้ผมมี4นิสัยการทำงานที่ควรหลีกเลี่ยงมาฝากครับ การทำงานนั้นบางครั้งก็ยุ่งเสียจนไม่มีเวลาพักผ่อน จนนำไปสู่การทำลายสุขภาพโดยไม่รู้ตัว เป็นการตกหลุมพรางของการทำงาน หากไม่รีบแก้ไขแต่เสียเนิ่นๆ ก็อาจจะต้องทำให้คุณเสียนิสัยเหล่านี้ไม่ได้ เราจึงมีนิสัยที่ควรหลีกเลี่ยงมาบอกกล่าวให้คุณรู้จักระวังตัว ก่อนที่คุณจะรู้สึกว่าการทำงานเหล่านั้นกำลังทำร้ายตัวคุณเอง 1. ดื่มกาแฟแทนน้ำ กาแฟเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของคนทำงาน เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้หายง่วง และช่วยให้กระปรี้กระเปร่าในคราวเดียวกัน แต่ก็ลืมว่าหากดื่มปริมาณมากๆ เกินความต้องการของร่างกายแล้ว จะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของคุณได้เช่นเดียวกัน การดื่มกาแฟจะทำให้คุณ ตื่นตัวเหมือนจะพร้อมทำงานอยู่ตลอดเวลา แต่ร่างกายของคุณ กลับเหนื่อยอ่อน นั่นเป็นผลมาจากที่ร่างกายของคุณไม่สามารถปรับเวลานอนให้เป็นปกติได้ คุณอาจเลิกนิสัยการติดกาแฟอย่างหนักของคุณ ด้วยการค่อยๆลดปริมาณการดื่มลง เมื่อถึงตอนนั้นร่างกายของคุณก็จะเข้าสู่สภาวะปกติ ร่างกายของคุณสามารถปรับเวลานอนได้ ทำให้ร่างกายได้พักผ่อนจริงๆ ไม่ต้องรู้สึกว่าตื่นขึ้นมาแล้วยังรู้สึกอ่อนเพลียอยู่เหมือนเดิม 2. มีทีวีเป็นเพื่อน ความเครียดไม่ใช่ จากการทำงานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่อาจเกิดจากการบริโภคข่าวสารบ้านเมืองที่มากเกินไปด้วย บางคนเมื่อกลับถึงบ้านแล้ว ก็ยังไม่ยอมพักผ่อน ยังคงอยู่หน้าจอทีวี ทั้งที่เวลาพักผ่อนก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว คุณควรเลิกพฤติกรรมเหล่านี้ให้ได้ แล้วหันไปทำกิจกรรมอื่นให้มีความสดชื่นแทน สำหรับบางคนอาจเป็นเรื่องยากที่จะเลิก เพราะได้ทำจนติดเป็นนิสัยเสียแล้ว จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเลิก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อที่จะทำให้เช้าวันใหม่ของคุณ พร้อมสำหรับการทำงาน 3. บ่ายทีไรเป็นง่วง บางคนอาจรู้สึกว่าอาการง่วงเหงาหาวนอน เป็นสิ่งที่ใครๆก็เป็นกัน เพราะหลังจากรับประทานอาหารกลางวันแล้ว ต้องง่วงทุกที แต่พฤติกรรมนี้ปรับเปลี่ยนได้เพื่อให้คุณสามารถทำงานได้ดีขึ้น แทนที่จะมัวมานั่งหาวในเวลาบอนบ่าย อาหารที่เป็นช่วยส่วนสำคัญทำให้คุณผ่านพ้นอาการง่วงยามบ่ายได้ คุณควรเลือกรับประทานโปรตีนให้มาก แป้งหรือน้ำตาลในทุกมื้อ เพื่อนำไปสร้างพลังงานไม่ทำร้ายร่างกาย และทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่มากขึ้น ซึ่งช่วยให้คุณ เลิกอาการง่วงนอนเมื่อถึงเวลาบ่ายไปได้ 4. มีเวลาไม่พอ หลายคนมักคิดว่าแต่ละคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทำไมบริหารเวลาได้ไม่เท่ากันเสียอีก อีกทั้งคิดไปว่าอยากให้มีวันหนึ่งสัก 48 ชั่วโมง จะได้มีเวลาไปพักผ่อนให้มากขึ้น แต่ต่อให้วันหนึ่งมี100 ชั่วโมง คุณก็ไม่สามารถทำให้ร่างกายของคุณพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ หากคุณยังจัดเวลาให้กับตัวคุณเองไม่ได้ อย่างแรกคุณควรรู้จักแบ่งเวลาไว้อย่างเป็นสัดส่วน เพื่อจะได้รู้ว่าเวลาไหนควรทำอะไร และควรพักผ่อนเวลาไหน เพื่อให้ร่างกายของคุณเกิดความเคยชินเป็นนิสัย และมีเวลาที่จะพักผ่อนให้เพียงพอจนได้ ขอบคุณครับ